สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy นะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะพามาดูไฟแช็กโบราณอีกแล้ว คิดถึงจังเลย นี่กระบอกไม้ไผ่ที่ผมทำมาจากที่บ้านเลยนะ ผมเผลอติดมาด้วย ดู ผมไปเจออยู่ในกระเป๋าอ่ะ ผมลืมไปแล้วว่าผมเอามา แต่สุดท้ายผมก็เอามา มันอยู่ในกระเป๋า ดูดิเป็นกระบอกไม้ไผ่นะครับท่านผู้ชมเป็นไฟแช็กโบราณนะครับ ข้างในก็จะมีนุ่นนะครับท่านผู้ชมดู นี่จะเป็นนุ่นนะครับ ผมเป็นนุ่น เอ่อที่เก็บมาจากต้นนุ่นเลยนะครับ ผมที่ลูกมันสุกแล้วมันก็เป็นนุ่นให้อะครับ ผมก็ไปเก็บมา แล้วข้างล่างเนี่ย อืมเป็นที่ไว้เก็บก้อนหิน ซึ่งมันมีก้อนหินอยู่ก้อนเดียว ถ้าก้อนหินนี่หายไปในกรุงเทพไม่มีแล้วนะครับ โอเค มันประกอบได้ แบบนี้อันนี้คือข้างล่างนะครับ ไว้เก็บก้อนหินนะครับ เก็บได้ประมาณสัก สี่ห้าชิ้นได้อยู่ก็เออคือใช้ ชิ้นประมาณเนี้ยได้นะครับ ก็คือยัดเข้าไปนี่เห็นไหมในนี้มันจะกว้าง ก็คือเก็บไว้สำรองนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าหินเนี่ยสำคัญอยู่นะ มันต้องใช้หินที่คมนะครับท่านผู้ชม แต่จริงๆเขาบอกว่าให้ใช้หินควอตซ์แต่ว่าผมจากที่ผมใช้มานะครับ ผมลองทำมาแล้วผมลองใช้มานะครับ ผมว่าหิน หินธรรมดาอะแบบเนี้ยมันดีกว่า <laughs> มันดีกว่ามันให้ประกายไฟที่เยอะกว่าแล้วก็ดีกว่านะครับ หินควอตซ์มันไม่ค่อยให้ประกายไฟเท่าไหร่หรือว่าหินพวกหินฟันมาอะไรเงี้ย สำหรับผมนะครับ ที่อื่นผมไม่รู้นะครับ แล้วเหล็กตะไบนี่เหล็กตะไบ เป็นเหล็กตะไบโบราณเลยนะครับ ผมเนี่ยเป็นรอยหักก็คือ เหล็กตะไบนี้ต้องย้อนกลับไปนะครับ ผมเมื่อตอนที่ผมอยู่บ้านอ่ะ จะมีน้องคนนึงนะครับ ที่ชอบมาเล่นด้วยนะครับ ผม ก็ ที่บ้านเขามีนะครับ ผมเพราะว่าตาทวดของน้องเขาอ่ะเขาก็ใช้ไฟแช็กแบบนี้อยู่นะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยแกเสียไปนานแล้ว นี่ก็คือร่องรอยที่แกหักนั่นเอง จริงๆมันยาวกว่านี้ แกก็หักไว้ เอ่อจุดไฟของแกนั่นแหละครับ ก็คือแกจะเป็นคนที่อนุรักษ์วัฒนธรรมโบราณอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่ โอเควันนี้จะมาลองจุดให้ดู ตัวนี้เป็นฝานะครับท่านผู้ชม เวลาเราจุดเสร็จใช่ไหมมันไหม้เราหุงหาอาหารเสร็จแล้วนะครับ นี่เราก็เอาฝามาปิดไว้ พอปิดไว้อย่างเงี้ยไฟข้างในอ่ะมันไม่มีออกซิเจนไง มันก็จะดับนะครับผม ส่วนมากในไฟอ่ะมันจะลุกไหม้ได้ก็ต่อเมื่อมี เอ่ออากาศแล้วก็ ออกซิเจนนะครับท่านผู้ชมถึงจะติดนะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับผม เป็นคาร์บอนไดออกไซด์อย่างเงี้ย มันก็ไม่สามารถติดไฟได้ต่อให้มีความร้อนมากแค่ไหน แต่ไม่มีออกซิเจนจบเลยครับ <coughs> มาดูกัน ไว้เก็บก้อนหินคิดถึงจังเลยอ่ะนี่นนยังเหลือเยอะอยู่เลย แต่ว่าตัวนี้จริงๆมันต้องเอาไปเผามาก่อน เพราะว่ามันไม่มีที่ให้ผมจุดเลยนะเนี่ย แต่ว่าผมจะลองตีดูนะครับท่านผู้ชมหาสันหินนะครับ ที่มันคมๆนิดนึงอันนี้มั้ง อันนี้น่าจะได้อยู่ นี่ จับไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่เลย ใช้ตรงสันของตะไบนะครับ มาตีค่อยดูประกายไฟนะครับท่านผู้ชม นะมีประกายไฟแล้ว มันไม่คมอะครับ ก้อนหินไม่คมอะเห็นไหมถ้าก้อนหินไม่คมมันจะไม่ติด มันต้องใช้ก้อนหินที่คมนิดนึง อุ้ยติดแล้วติดแล้วเขย่าเขย่าเขย่า เขย่าเขย่า เนี่ยมันจะมี โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุดลุดลุด โอ้ยควันออกครับ อือหือ โอเค ประมาณเนี้ยแค่เนี้ยมันสามารถหุงหาอาหารได้แล้ว วิธีการจะหุงหาอาหารในป่านะครับ วิธีการจะก่อไฟในป่า ถ้าคุณมีเจ้าตัวเนี้ย เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ ถ้าคุณมีเจ้าตัวเนี้ย คุณต้องหา เศษไม้ไผ่แห้งนะครับ มาขูดก่อน ขูดอย่างเงี้ย ขูดให้เป็นผงๆนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ พอเราจุดไฟแล้วมันติดเป็นประกายไฟอย่างเงี้ย เราก็ ประคองนะครับผม ไอตัวประกายไฟอย่างเช่นมันติดอยู่ในเนี้ย อย่างเงี้ย แล้วก็ประคองเข้าไปในนั่น เศษไม้ไผ่แล้วก็เป่านะครับ จับแบบนี้แล้วก็เป่าเป่า แล้วมันก็จะลุกไหม้นะครับ แล้วก็หาพวก เอ่อ เราจะต้องเตรียม เอ่อ สามอย่าง ก็คือเศษไม้ไผ่ที่เรา ขัดออกมาแล้วมันเป็นผงพอดีอ่ะ เป็นฝอยๆพอดีนะครับผม แล้วก็สองก็คือเป็นกิ่งไม้เล็กๆนะครับ สามก็กิ่งไม้ที่ใหญ่ขึ้นมานะครับผม นั่นแหละ พอมันลุกไหม้เสร็จเราก็ใช้กิ่งไม้เล็กๆก่อนนะครับ วางไว้ แล้วก็ให้มันลุกไหม้ขึ้นมานิดหน่อย จากนั้นก็เริ่มตามด้วยกิ่งไม้ที่ใหญ่ขึ้นมานะครับผม ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถหุงหาอาหารได้แล้ว นี่ประมาณนี้นะครับ แค่เนี้ย จริงๆอ่ะเหล็กตะไบไม่ต้องใช้ยาวก็ได้ ใช้ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะครับ สามารถเก็บได้ในนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าเก็บเข้าไปข้างในมันก็จะเหลือแค่นี้นะครับ ก็พกพาได้นะครับ เข้าป่าได้ เวลาผมเข้าป่าผมก็จะใช้ตัวเนี้ยเข้าไปในป่าเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่านะครับผม ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับผม คลิปหน้านะครับผมจะเป็นอะไรอย่าลืมมาติดตามเลยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ